ฟ้ามีตาเสาร์นี้ขอเสนอตอน กฎข้อที่ 6 ออกอากาศวันเสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 เป็นเรื่องราวของคุณเล็ก เศรษฐีร่ำรวยอายุประมาณ 50 ปี มีรูปร่างหน้าตาไม่หล่อ สาวๆที่เข้ามาก็รักที่เงินทั้งนั้น ไม่มีใครรักคุณเล็กจริงๆสักคน จนกระทั่งไปเจอกับอุ่น หญิงสาววัยแรกรุ่น ที่ป้านุชได้ช่วยเหลืออุปการะไว้ อุ่นช่วยป้านุชที่เป็นแม่เล้าทำงานในซ่อง ป้านุชไม่เคยบังคับอุ่นว่าจะต้องต้อนรับแขก ให้อุ่นสมัครใจเอง คุณเล็กสนใจอุ่น ให้อุ่นทุกอย่าง อุ่นเองที่ชอบคนรวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ตกลงไปอยู่กับคุณเล็กที่บ้าน เฮียตีผู้ที่แอบชอบอุ่น แต่อุ่นไม่เล่นด้วย เฮียตีคอยถามและดูแลอุ่นอยู่ห่างๆ จนอุ่นได้เข้าไปในบ้านคุณเล็ก อุ่นได้เจอกับอาม่าของคุณเล็ก และได้เจอกับเรื่องที่อุ่นคาดไม่ถึง เฮียตีเองก็สงสัยในตัวคุณเล็ก ว่าผู้หญิงของคุณเล็ก แต่ละคนหายไปไหน จึงแอบสังเกตการเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามละครสั้นสร้างสรรค์สังคม รายการฟ้ามีตา ตอนกฎข้อที่ 6 ออกอากาศในวันเสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 เวลา 14:30 น.ทางช่อง 7hd กด 35
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน